กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ นะคะคงจะ เห็นภาพนี้ว่าไลฟ์สดนานหน่อยนะคะ แต่ยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยมัวแต่ติดคาธุระนะคะ ในการที่ คุยกันกับน้องสาวนะคะ ที่อยู่ประเทศนอร์เวย์อยู่นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะในการที่ yasotharaนะคะได้ขึ้นหน้าจั่วไปเนาะก็จะเป็นในเรื่องของภาษาในพิธีกรรมของกลุ่มนะคะชาวไทยกูยนะคะ ซึ่งภาษาในพิธีกรรมเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็มีความ แปลกอย่างไรถึง ได้มานำเสนอในที่นี้นะคะ ซึ่งงานตัวนี้นะคะ yasothara ได้เขียนเป็น บทความทางวิชาการนะคะ
ได้เขียนเป็น
ได้เขียนเป็นบทความทางวิชาการนะคะไปนำเสนอ ที่มหาวิทยาลัย สารคามนะคะคณะวัฒนธรรมศาสตร์นะคะซึ่งจะขึ้น นำเสนอเป็น oral presentation นะคะของเวที academic นะคะ เป็นการประชุมวิชาการระดับชาตินะคะครั้งที่สามนะคะของมหาวิทยาลัยที่มีการจัดขึ้นนะคะก็ได้เขียนเรื่องนี้ ไปเพื่อตีพิมพ์ใน กอง บรรณาธิการของเขานะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับมาก็คือ ผลงานก็ได้ผ่านนะคะฉะนั้น ภาษาในพิธีกรรมเนี่ยนะคะก็ได้ร่วมกันกับเป็นคณะนะคะ ได้ร่วมกันเป็นคณะนั้นเพื่อที่จะ นำเสนอถึงความสำคัญนะคะซึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาเนี่ยนะคะความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาเนี่ย yasotharaจะกล่าวถึงเรื่องภาษานะคะในพิธีกรรมของ กลุ่มชาวไทยกูยนะคะซึ่งกล่าวถึงผลการศึกษาเนี่ยได้พบว่าภาษาที่ใช้ในพิธีกรรมเนี่ยเป็นการ เป็นการพูดภาษากูยนะคะที่มีการสื่อสารแล้วก็มีการเชิญให้ดวงวิญญาณนะคะมาในพิธีกรรมที่จัดขึ้นนะคะคือพิธีกรรม ที่เรียกเป็นภาษาท้องถิ่นว่าพิธีกรรมแซนกะโม๊ยของชาวไทยกุยนั่นเอง ดังนั้นพิธีกรรมเนี่ยนะคะได้มีบทบาทแล้วก็สร้างคุณค่าที่มีต่อสายสัมพันธ์ ของสมาชิกในครอบครัวต่อสายเลือดนะคะ สร้างความอบอุ่นและยังก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านสานสัมพันธ์ ตลอดจนถึง ปัญหาทางจิตใจและเป็นมารยาททางสังคมด้วยนะคะกลายเป็นความผูกพันที่กลายเป็นอัตลักษณ์โดดเด่นของกลุ่มชนนี้นะคะเพราะเป็นส่วนหนึ่งของระบบกลไกทางสังคมและก็ครอบครัวที่ประกอบด้วยความเป็นมาและความหมายที่ปรากฏในพิธีกรรมของชาวไทยกูยพิธีกรรมแซนกะโมยเนี่ยนะคะได้ใช้เป็นภาษากุยในการเชิญให้ผีนะได้เข้ามาในพิธีกรรมเพื่อให้ทราบถึงความหมายทราบถึงการจัดงานทราบถึงที่มาทราบถึงความสัมพันธ์และระบบโครงสร้างทางอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะและภาษาในพิธีกรรมนี้เป็นภาษาที่ใช้ในการจัดพิธีกรรมเพื่อบอกกล่าวสื่อสารแก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษนะคะด้วย สายสัมพันธ์ที่ยังมีอยู่นั่นเองนะคะฉะนั้น พิธีกรรมแซนกะโมยเนี่ยนะคะจึงถือว่าเป็นพิธีกรรมที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของกลุ่มชนชาวไทยกูยซึ่งกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรหรือกลุ่มชาติพันธุ์ลาวนะคะก็มีการจัดพิธีกรรมเส้นผีหรือแสนขโมยอยู่เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ยโสธราจะพูดแต่เฉพาะพิธีกรรมนี้เท่านั้นนะคะซึ่งถือว่าเป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นนะคะระหว่างคนเป็นกับคนตายนะคะมีการจัดพิธีกรรมอยู่ระหว่างกลางนะคะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นพิธีกรรมในการสื่อสารถึงดวงวิญญาณแล้วก็เป็นพิธีกรรมในการสื่อสารถึงบรรพบุรุษนะคะเพื่อให้ทราบนะคะความหมายความสำคัญในการจัดงานนั่นเองนะคะฉะนั้นยังมีผลสะท้อนหรือยังมีบทบาทในระดับในระดับครอบครัวด้วยนะคะซึ่ง พิธีกรรมแสนกะโมยเนี่ยเป็นพิธีกรรมที่ติดต่อหรือสื่อสารในระหว่าง ระหว่างมนุษย์กับวิญญาณของบรรพบุรุษนะคะซึ่งครอบครัวยังมีความรู้สึกว่าวิญญาณยังคงมีความผูกพันนะคะในสมาชิกครอบครัวยังสามารถบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะทั้งด้านดีและไม่ดีหรือให้คุณและโทษได้นอกจากนั้นกลุ่ม กลุ่มของวิญญาณในตระกูลนะคะแล้วยังรวมไปถึง ดวงวิญญาณที่ เป็นผู้รักษาต้นตระกูลของเรานะคะที่รักษาเชื้อสายนะคะด้วยเชื่อว่า เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ทำหน้าที่คุ้มครองครอบครัว ฉะนั้นในการประกอบพิธีกรรมในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะก็จะมีการเชิญดวงวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยมาเพื่อให้รับรู้ถึงพิธีกรรมนี้เช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นความเชื่อของพิธีกรรมเนี่ยนะคะพิธีกรรมแซนกะโมยเนี่ยได้รับการสืบทอดนะคะจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบันเป็นคติชนนะคะเป็นคติชน ด้านความเชื่อนะคะของกลุ่มชาวไทยกูยที่ได้จัดประกอบพิธีกรรมขึ้นนะคะแล้วก็ยังเป็นพิธีกรรมที่ปรากฏที่เกี่ยวข้องกับภาษาที่ใช้ในการสื่อสารและก็การเชิญดวงวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยให้เข้ามาซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมแล้วก็เป็นประเพณีของกลุ่มชาวไทยกูยที่สำคัญด้วยนะคะ ฉะนั้นวิถีชีวิตในการพึ่งพาธรรมชาติเนี่ยนะคะ ชีวิตในการพึ่งพาธรรมชาติเนี่ยนะคะอย่างที่ yasotharaได้สร้าง รูปเนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะของ วิถีการพึ่งพาธรรมชาติแล้วก็สิ่งเหนือธรรมชาตินะคะคือ ชาวไทยกุยเนี่ยนะคะจะมีกรอบความเชื่อนะคะเบื้องบนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอายะนะคะจะเป็นเรื่องของเทพบริบาลนะคะเบื้องล่างเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพูดผีวิญญาณบรรพบุรุษนะคะเบื้องซ้ายเบื้องขวาเนี่ยค่ะก็จะเกี่ยวกับอำนาจเหนือธรรมชาตินะคะไสยเวทต่างๆพูดผีนะคะพูดผีปีศาจต่างๆแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของวิญญาณบรรพบุรุษแล้วก็พิธีกรรมในการสื่อสาร ดวงวิญญาณบรรพบุรุษด้วยนะก็คือพิธีกรรมแกลมอพิธีกรรมแซนกะโมยนะคะพิธีกรรม ที่มีความเกี่ยวข้องระหว่างคนเป็นกับคนตายหรือการทำบุญให้กับคนเป็นหรือคนตายด้วยนะคะซึ่งมีความเกี่ยวพันกันหรืออีกมิติหนึ่งก็อาจจะเป็นพิธีกรรมในการเสี่ยงทายพิธีกรรมในการทำนายทายทักหรือในการพยากรณ์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นดวงวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยของชาวไทยกุยเนี่ยมีความเชื่อว่าผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยจะเป็นในรูปของวิญญาณนะคะแล้วก็อาจจะเป็น วิญญาณที่ประจำอยู่ในบ้านอาจจะเป็นผีบ้านผีเรือนผีฉางผีนาผีไร่ผีป่าผีเขาผีลำเนาไพรผีดีผีไม่ดีนะคะดังนั้นจึงรวมอยู่ในรูปของผีหรือดวงวิญญาณจึงเป็นวิญญาณที่อยู่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุดนะคะสองนะคะอาจจะเป็นของรักษานะคะดวงวิญญาณบรรพบุรุษในในบางชนิดอาจจะเป็นของรักษานะคะอาจจะเป็นผู้รักษาต้นตระกูลผู้รักษาสายเลือดนะคะผู้รักษาครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็สามก็คือบรรพบุรุษเนี่ยอย่างเช่นบุคคลที่เคยมีชีวิตอยู่แล้วก็ตายจากไปแล้วตามกาลเวลาของอายุขัยของมนุษย์แต่ก็ยังมีความเชื่อว่ายังรักษา บ้านเรือนแล้วก็ลูกหลานหรือสมาชิกในครอบครัวอยู่นั่นเองนะคะก็จะมีอยู่ประมาณสามตัวนะคะที่เป็นดวงวิญญาณบรรพบุรุษก็คือหนึ่งผีวิญญาณนะคะสองของรักษานะคะสามก็คือบรรพบุรุษนั่นเองนะคะฉะนั้นเรามาดูพิธีกรรมแซนกะโมยที่เกี่ยวข้องกับเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ยโสธราเนี่ย ได้ definition ให้ความสำคัญ ในเรื่องของพิธีกรรมกับการจัดกิจกรรมอย่าง ในพิธีกรรมนี้เราจึงเรียกว่าแซนนะคะ แซนตัวนี้หมายถึงว่าเส้นหรือเส้นไหว้นั่นเองนะคะการบูชาต่อดวงวิญญาณนะคะที่มักมีการกำหนดวันเวลาสถานที่นะคะแล้วก็กำหนด เข้าของเครื่องใช้อุปกรณ์ในการใช้เวลาสถานที่คนวัตถุสิ่งของที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมเป็นต้นนะคะฉะนั้นพิธีกรรมแซนกะโมยเป็นภาษา ของชาวไทยกุยนะคะแซนหมายถึงเส้นไหว้กะโมยหมายถึงผีหรือวิญญาณรวม เมื่อรวมความหมายเข้าด้วยกันแล้วก็ไม่ถึงพิธีกรรมในการเซ่นผีหรือเซ่นดวงวิญญาณนั่นเองนะคะ ฉะนั้นหัวโจทย์ที่ได้ให้ไปนั้นก็คือภาษาในพิธีกรรมแซนกะโมยนั้นมีความสำคัญอย่างไร ที่ยโสธรามองเห็นนั้นก็คือว่า ภาษากูยบางคำเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ได้เขียนเอาไว้เนี่ยคนนอกวัฒนธรรมอย่างเช่นคนลาวคนเขมรคนไทยคนภาคกลางนะคะหรือกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะคะที่เขาไม่ได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมของกลุ่มชนชาวไทยกุยเนี่ยถ้าเราไม่ได้เขียน บทความหรือเราไม่ได้เขียนงานวิชาการในลักษณะภาษาศักดิ์สิทธิ์หรือภาษาโบราณอันนี้เอาไว้มันก็จะเลือนหายไปฉะนั้นบางทีคนต่างวัฒนธรรมเมื่อเข้ามาร่วมในพิธีกรรมแซนกะโมยแล้วนะคะคนกลุ่ม ชาวไทยกุยก็จะพูดเป็นภาษากุยหรือภาษาส่วยหรือภาษากวยไปฉะนั้นคนนอกวัฒนธรรมเขาก็จะไม่รับรู้ว่าคนในวัฒนธรรมเนี่ยพูดอะไรนะคะ สื่ออะไรหมายถึงอะไรแล้วก็กำลังแนะนำอะไรอยู่บางคนก็ไม่รู้เรื่องนะคะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารในพิธีกรรมแซนกะโมยเนี่ยนะคะหนึ่งยโสธราก็จะเขียนในลักษณะของการเชิญ ซึ่งภาษากุยเนี่ยนะคะก็จะว่าเออโจเดอนะคะโจเดอกัวบอนาก็อันโจ นะ อ่า โนแมเอยนะคะอ่าเป็นภาษากุยนะคะฉะนั้นให้ความหมายว่าให้มานะอยู่ที่ไหนก็ให้มานะพ่อแม่นะให้พ่อแม่มานะพ่อแม่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดๆก็ตามนะให้มานะวันนี้เขาจะจัดงานแล้วนะคะ ไงแน่ ไงออไงซัมก่อนเจ้าโจแซนมองแล้วนะคะก็เปรียบเสมือนว่า วันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลที่ลูกหลานมาเซ่นไหว้มาให้ความเคารพแล้วนะคะกัวบนนาก็อันโจเดิงไงแน่ก่อนเจ้า บืน บืนซัม อ่าบืนสมัดสมาแล้วคือเหมือนลักษณะว่าอยู่ที่ไหนก็ให้มานะวันนี้ลูกหลานได้มาขอสัมมาคารวะหรือมาขอขมาลาโทษต่อท่านแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเชิญก่อนในลักษณะเขาก็จะพูดในลักษณะแบบนี้นะอยู่ที่ไหนให้พ่อแม่มานะวันนี้ลูกหลานวันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลพ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ให้มานะลูกหลานเนี่ยพร้อมที่จะขอขมาในวันนี้นะจะขอขมาจะบอกกล่าวท่านในเรื่องราวดังต่อไปนี้นะคะฉะนั้นขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการอ้างถึงบรรพบุรุษนะคะอ้างถึงบรรพบุรุษในการขานชื่อนะคะ พ่อแม่พี่น้องโนแมแซมไซนะคะแล้วก็ อ่า ปู่ อ่า ปู่ตาให้มารักษาลูกหลานวันนี้อายะจัวโจรักสมรักษากรเจ้าไงแน่นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะว่าจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชาวกวยเนี่ย ชาวกุย ชาวกวยเนี่ยจะให้ความสำคัญกับปู่ตา จะให้ความสำคัญกับอายะจ้วย อายะจุ้ยมาก เพราะถือว่าเป็นต้นตระกูล เป็นต้นบรรพบุรุษ เป็นสิ่งที่เคยนับถือมาตั้งแต่บรรพบุรุษเก่าก่อน ถือว่าเป็นปู่สังกษายาสังกสี เป็นปู่แซะย่าแซะ เป็นดวงวิญญาณบรรพบุรุษ อ่า เป็นดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่เป็นหัวหน้าชุมชน เป็นผู้นำชุมชน เป็น เอ่อ เป็นคน เป็นใหญ่เป็นโตอะไรลักษณะอย่างนี้ที่จะต้องให้ความเคารพนะ ถือว่าเป็นต้นเค้าเหล่าแนวเหล่ากอเหล่าโคตรนะคะ ของบรรพบุรุษทั้งหลายทั้งปวงนะ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆนะคะ ที่มานะคะ ให้มาด้วยนะคะ ฉะนั้นลำดับตัวที่สามนะคะ ของตามความประสงค์วัตถุประสงค์ของการแซนนะ ของการเส้นนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะ เป็นวันเส้นไหว้งานวันนี้ ไงแน่นะคะ เกิดตังไงแซนมอง อ่า งานไงแน่นะ งานวันนี้เป็นงานอะไร วันนี้เป็นวันในการเส้นไหว้ท่าน งานวันนี้คืองานอะไร ลูกหลานขอสัมมาคารวะท่านนะ ก่อนเจ้าสมัติสัมมาคารวะมอง งานวันนี้เป็น เป็นงานผูกแขนลูก งานวันนี้เป็นงานแต่งงาน งานวันนี้เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ งานวันนี้เป็นงานที่ลูกหลานได้รับ ชัยชนะ ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ ได้รับความอิ่มเอมปราโมทย์ต่างๆนะ ก็เลยมาบอกท่าน มาสัมมาคารวะท่านบอกกล่าวให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้รับรู้รับทราบในวันนี้เป็นวันดีนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็จะตามด้วยเสื้อผ้ามีของดีนะ มีเสื้อมีผ้ามี ข้าวของเครื่องใช้นะคะ มีอาหารการอยู่การรับประทาน มีหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรต่างๆ ก็จะกล่าวว่าวันนี้มีอะไรก็จะออกไปเป็นภาษากุยหรือภาษากวยว่ามีปลา มีเป็ด มีไก่ มีหมูปิ้ง มีไก่ทอด มีปลาปิ้งนะคะ มีเสื้อผ้าดีๆ สวยๆ งามๆ มาให้ มาเส้นมาไหว้ มาบอกมากล่าวท่านนะคะ แล้วก็ตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวสรุปก็คือการขอพร ซึ่งจะพูดในเรื่องของลูกหลานเกิดมาวันนี้ให้ท่านมาได้อยู่ดีกินดีได้ดื่มได้กินนะ ที่ได้ให้สมบัติพระสถานลูกหลานเอาไว้ให้ลูกหลานได้อยู่ดีกินดี มีอยู่มีกิน มีเงินมีทองใช้นะคะ ฉะนั้นก็ขอให้ลูกหลานเนี่ยมีเงินมีทอง มีความสุขมีความเจริญ ให้ลูกหลานมีความอุดมสมบูรณ์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็มีความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ปรารถนาไว้แล้วทุกประการนะคะ ฉะนั้นภาษา จริงๆมันเป็นภาษาเฉพาะนะคะ ภาษาเฉพาะของกลุ่มชาวไทยกุยนะคะ แต่คนนอกวัฒนธรรมเนี่ย หารู้ได้ไหมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าภาษาเนี่ยเป็นภาษาอะไรบางทีก็อาจจะบอกว่าเป็นภาษาผีบ้าง เป็นภาษาลึกลับบ้าง เป็นภาษาอะไรบ้าง แต่จริงๆมันก็คือเป็นภาษาไทย แต่ภาษาไทยเนี่ยแปลงให้เป็นภาษากูยที่เชิญพ่อเชิญแม่เชิญพี่เชิญน้องมาร่วมอยู่ร่วมกินร่วมสังสรรค์ในงานวันนี้นะคะ แล้วก็ร่วมให้ได้รับรางวัล แล้วก็ให้ได้รับรู้เหตุการณ์ต่างๆของลูกหลาน ลูกหลานแต่งงานนะ ลูกหลานผูกแขนนะลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ขอให้ลูกหายดีนะ ให้ลูกหายเจ็บหายจน ลูกหลานแต่งงานก็ให้ลูกหลานอยู่เป็นไม้ยอดทองกระบองยอดเพชรขอให้ปู่ย่าตายายอวยพรให้ลูกให้หลาน ซึ่งปรากฏอยู่ในพิธีกรรมเซ่นผี ฉะนั้นชาวไทยกูยจึงให้ความสำคัญกับพิธีกรรมนี้มาก แต่งงานก็ดีนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ก็ดี บวชลูกจูงหลานก็ดีนะคะ หรืออาจจะเซ่นผีประจำปีก็ดี หรืออาจจะลูกหลานบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ตามก็จะมีการเซ่น เพื่อที่จะบอกกล่าวให้บรรพบุรุษในร่วมอนุโมทนาสาธุการในลูกหลานได้บวชเรียนอ่านเขียนถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นหนทางในการพัฒนาตนเองในทางที่ดีที่งามที่ถูกที่ต้อง ให้ดวงวิญญาณต่างๆนะร่วมอนุโมทนาสาธุการแล้วก็มาให้มาอวยชัยด้วยนั่นเอง ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นคุณค่าของพิธีกรรมนะคะ เห็นประโยชน์ของพิธีกรรม แล้วก็ช่วยกันส่งเสริม ช่วยกันพัฒนา ช่วยกันต่อยอดนะคะ ในภาษาในพิธีกรรมให้เกิดเป็นมิติมุมมองต่างๆ ที่ควรพัฒนาต่อยอดให้จำเริญ แล้วก็ให้รุ่งเรือง แล้วก็ให้มีประโยชน์ทางด้านวิชาการต่อไปนะคะ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะคะ สิบเจ็ด นาทีนะคะ ภาษาในพิธีกรรมนะคะ เดี๋ยวให้yasotharaไปทานอาหารกลับมาก่อน เดี๋ยวก็อาจจะได้เอาอีกคลิปนึงนะคะ ก่อนที่จะนอนหวานๆในวันนี้นะคะ เตรียมไว้น่าจะสักประมาณ หก คลิป แต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ทั้งหมดหรือหรือเปล่านะคะ เพราะแต่ละคลิปก็ต้องคิดการบ้านพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็นานาสาระนะคะ นานาสาระความรู้ท้องถิ่นวัฒนธรรมท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้yasotharaแล้วก็กดติดตามให้yasotharaด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณกราบสวัสดีมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ